สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาวิทยาการคำนวณระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พบกับครูพึ่งเช่นเคยนะคะ เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดวิทยาการคำนวณป สอง เล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เปิดมาที่หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้ครูพึ่งจะให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ ยี่สิบสี่ และหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะอ่ะดูหน้าที่ ยี่สิบสี่ ลูกข้อที่สองนะคะ เขาบอกว่าพิจารณาคำสั่งโปรแกรมด้านซ้ายมือ แล้วเขียนคำสั่งโปรแกรมแบบวนซ้ำลงในช่องว่างด้านขวามือให้ถูกต้องนะคะอ่าพิจารณาคำสั่งด้านนี้นะลูกนะ แล้วก็เขียนคำสั่งลงไปในด้านนี้นะคะ อันแรก อันแรกลูก เมื่อเรียกใช้งานหมายความว่าเริ่มต้นโปรแกรมนะคะอ่าอันนี้เราได้เรียนไปแล้วใช่ไหม คำสั่งนี้หมายความว่าอย่างไร อ่า หมายความว่าเดินไปทางไหนลูก ทางขวา ใช่ไหมคะ ทางขวา มีหนึ่งอัน สองอัน หมายความว่ายังไงคะ กี่ครั้งลูก สองครั้ง อ่า เมื่อมาพิจารณาทางด้านขวาตรงนี้นะคะ ก็ให้เด็กๆเขียนคำสั่งลงไป อ่า ทำซ้ำนะคะ ทำซ้ำ อ่า อันนี้เขียนว่าเดินทางขวา อ่า เดินทางขวากี่ครั้งลูก สองครั้ง แบบนี้นะคะ แบบนี้ อ่า ครูเพิ่งทำให้ดูเป็นตัวอย่างไปแล้วหนึ่งอันนะคะ ที่เหลือเด็กๆทำเองนะลูกนะ เติมคำสั่งลงไปแล้วก็เขียนจำนวนที่ทำซ้ำลงไปนะคะ อ่า คราวนี้ดูหน้า ยี่สิบห้า ต่อลูก หน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ ข้อที่สาม เขาบอกว่าเขียนคำสั่งแสดงเส้นทางการเดินทางของอัศวินไปยังปราสาทให้ถูกต้องโดยไม่เดินเข้าช่องที่มีปีศาจ อ่า อัศวินของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เราต้องเดินไปยังปราสาทนี้นะคะ โดยที่ไม่ให้เดินผ่านในช่องที่มีอะไรลูก ปีศาจ อ่า ปีศาจ อัศวินก็จะต้องเดินแบบนี้ใช่ไหมคะ แบบนี้ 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 อ่า คราวนี้ คราวนี้ อ่า มึงลากเส้น อัศวินจะต้องเดินแบบนี้ อืม เด็กๆใช้ดินสอลากเส้นแบบแบบครูพึ่งไว้ก่อนก็ได้นะลูก อ่า เด็กๆจะต้องเดินแบบนี้นะคะ คราวนี้เราจะเขียนโปรแกรม เขียนคำสั่งให้อัศวินเดินนะคะ เขียนคำสั่งให้อัศวินเดินเราทำยังไง อ่ะ เมื่อเรียกใช้งาน ใช่ไหมคะ อัศวินจะต้องเดินไปทางไหนลูก ทางขวา ทางขวาใช่ไหมคะ กี่ครั้งคะ สองครั้ง เออ เด็กๆก็วาดเลย วาดคำสั่ง อืม อันนี้เป็นทำซ้ำ ครูเพิ่งวาดไม่สวยเลย เด็กๆวาดให้สวยๆนะลูก อ่า นะคะ วาดให้สวยๆ ทำซ้ำ ดูตัวอย่างจากหน้าเมื่อกี้ก็ได้นะคะ อ่า ทำซ้ำ กี่ครั้ง หนึ่ง สอง ทำซ้ำ สองครั้ง อืม แบบนี้นะคะ แบบนี้ โดยใส่คำสั่งอะไรลงไปลูก ทำซ้ำโดยใส่คำสั่งอะไรลงไปคะ เดินไปทางขวา อ่า เดินไปทางขวาแบบนี้นะคะ วาดแบบนี้ให้พอดูออกนะคะ ให้พอดูออก อ่า ต่อมา ต่อมา อัศวินก็จะต้องเดินขึ้นข้างบนใช่ไหมลูก เดินขึ้นข้างบน หนึ่ง สอง สองครั้งเหมือนกัน อ่ะ สองครั้งแบบนี้ หนึ่ง สอง สองครั้งแบบนี้นะคะ เด็กๆก็วาดคำสั่งอะไรลูก ทำซ้ำเหมือนเดิมนะคะ ทำซ้ำเหมือนเดิม อ่า ทำซ้ำ ทำซ้ำโดยเดินวาดให้สวยๆกับครูพึ่งนะคะ ครูพึ่งวาดไม่สวยเลย อ่า ดูตัวอย่างจากหน้าเมื่อกี้ ทำซ้ำ กี่ครั้ง หนึ่ง สอง สองครั้งนะคะ สองครั้ง โดยการเดิน เดินขึ้น ข้างบนแบบนี้ อ่า นะคะ ต่อมาก็เขียน อ่า เขียนคำสั่งไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงปราสาท อ่า อัศวินจะต้องเดินไปยังไงนะคะ เด็กๆ ลองพิจารณาดูนะลูกนะ อ่า แบบฝึกหัดวันนี้ครูพึ่งให้ทำสองหน้านะคะ หน้าที่ ยี่สิบสี่ กับหน้าที่ ยี่สิบห้า อ่า ทำให้เรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้ครูพึ่งนะคะ สำหรับวิชาวิทยาการคำนวณในวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ